ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมาแจกเพชรแบบฟรีๆตามสัญญานั่นแหละนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนเพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของแบบว่าฟรีๆนะครับหรือว่าอยากรู้กิจกรรมใหม่ๆนะครับจะมีกิจกรรมตัวไหนอะไรไงบ้างนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรนะครับเนาะคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีคำตอบแน่นอนนะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมดีๆกิจกรรมฟรีๆนะครับน้องก็คือคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่ามีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองเพชรแบบฟรีๆนะครับก็ตามสัญญานะครับเนาะหนึ่งสัปดาห์แจกหนึ่งครั้งนะครับและคลิปนี้ก็จะมีการแจกแน่นอนนะครับเพชรจะอยู่ในคลิปนะครับจะขึ้นตรงไหนอะไรไงเดี๋ยวพี่จะไม่บอกแล้วกันนะครับให้ทุกคนไปติดตามในคลิปเอาแล้วกันนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในสองเพชรไปฟรีๆนะครับบัตรกรีน่าจะอยู่ในคลิปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่ามีให้ทุกคนได้กลับบ้านแน่นอนนะครับเนาะและเป็นพันแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องเพชรนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปแจกเพชรนะครับพี่ขอรีวิวกิจกรรมตัวใหม่ก่อนแล้วกันนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของกิจกรรมเพชรม่วงนะครับเนาะตอนนี้อัปเดตเข้ามาทางด้านของเซิร์ฟนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดเท่สุดเฟี้ยวไปเลยนะครับแล้วก็จะมาพร้อมในส่วนของตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็ มีชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีให้เราแลกนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องชุดนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละชุดนะครับเนาะก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะแต่อย่างที่บอกนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับก็ต้องได้เพิ่มเพชรเหมือนกันนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่มีเพชรจริงนะครับเนาะก็ไม่สามารถรับได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่ละอันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มมากๆนะครับมีให้เราแลกเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีทั้งในส่วนของ skin ระเบิด skin ปืนถาวรกล่องปืนถาวรอะไรเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะกล่องปืนนะครับก็มีเป็นสิบสิบกล่องนะครับเนาะแล้วก็ skin ต่างๆนะครับหรือว่าตัวละครต่างๆนะครับก็จะมีให้เราแลกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะยกเว้นตัวละครที่แบบว่าเพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะในสองตรงนี้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตัวละครตัวนี้นะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของท่าทางก็มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ มีท่าทางด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแต่ละอันนะครับก็เรียกได้ว่าสามารถแลกได้แบบฟรีๆทั้งหมดนะครับเพียงแค่เรามีเพชรประมาณเก้าเพชรเท่านั้นนะครับเนาะที่เหลือก็หาเพชรม่วงมาแลกเอาได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมเพชรม่วงหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับเนาะและจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้ด้วยนะครับทุกคนก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเพราะว่าเร็วๆนี้จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับและรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่า ทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะส่วนการหาเพชรม่วงนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นกิจกรรมรายวันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมรายวันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากหาอยากได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มมากๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับทุกคนก็คือจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากเล่นนะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับถามว่าอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับก็ประมาณท้ายเดือนนี้นะครับเนาะก็จะแบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะปลายเดือนนี้นะครับอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับสำหรับสายฟรีทุกคนนะครับเนาะเรียกได้ว่าพี่ก็เตรียมตัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่ก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่แบบว่าชอบสะสมของฟรีมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็คือมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะและสามารถแลกได้แบบฟรีๆทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากแลกอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับสามารถแลกได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับกิจกรรมทั้งหมดหรือว่าของทั้งหมดในนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มาถึงเวลาที่พี่จะแจกเพชรแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากให้พี่แจกเพชรมานานนะครับเนาะเตรียมตัวแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่า คลิปนี้นะครับจะมีการแจกเพชรนั่นแหละนะครับเนาะก็คือเป็นบัตร Garena นะครับมูลค่าประมาณแบบว่าสามร้อยกว่าบาทนะครับเนาะและถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับถ้าคนไหนได้ไปนะครับก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับจะมีแค่สองรางวัลเท่านั้นนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่ได้อย่าเพิ่งเสียใจแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่มีแจกให้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับคลิปไหนถึง ห้าพัน คนดูนะครับพี่ก็จะทำการแจกให้เลยนะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเนาะหรือว่าไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะไม่ได้นะครับทุกคนได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่ก็แจกไปเยอะมากๆแล้วนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาแจกอีกแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นบัตร Garena ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับมีคนเตรียมตัวใส่แล้วหรือยังนะครับทุกคนเราก็จัดกันไปเลยดีกว่านะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับบัตร Garena นะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็ขึ้นบัตร Garena ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของบัตร Garena นะครับน้องก็คือถ้าอยากได้ในส่วนของบัตร Garena นะครับทุกคนเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับและเอาบัตร Garena ไปใส่ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับเนาะแค่เอาบัตร Garena ไปใส่นะครับทุกคนเพียงเท่านี้นะครับก็สามารถรับได้แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองของฟรีหรือว่าอยากได้ในสองของใหม่ๆนะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยด้วยกันนะครับว่าขอมาตลอดนะครับวันนี้ก็มาแจกให้แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็เรียกว่ามารีวิวกิจกรรมสายฟรีมารีวิวกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะและที่สำคัญนะครับเนาะก็คือมานะครับเนาะก็แบบว่าแจกเพชรด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนชอบนะครับในสองคลิปนี้นะครับหรือว่าอยากให้พี่แจกอะไรนะครับอยากให้พี่ทำอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้อันไหนพี่ทำให้ได้เดี๋ยวพี่ทำให้แล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย